คุณผู้ชมคะ ผลการวิจัยพิสูจน์ได้แล้วว่า การเรียนรู้แบบ Active Learning ผ่านกระบวนการคิดขั้นสูงเชิงระบบ GPAS 5 Step พลิกโฉมการศึกษาได้จริง วันนี้สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา จัดให้มีการประกวดนวัตกรรม จากการเรียนรู้ด้วยรูปแบบ Active Learning ผ่านกระบวนการคิดขั้นสูงเชิงระบบ GPAS 5 Step ระดับมัธยมศึกษา เพื่อสร้างต้นแบบในพื้นที่จังหวัดลพบุรี อ่างทอง และพระนครศรีอยุธยา เราไปดูกันค่ะ
สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้ร่วมมือกับมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องของโครงการ GPAS 5 Step นะคะ โดยนำในเรื่องของ Active Learning เข้ามาเป็นตัวหลักในการนำแล้วก็ส่งเสริมการพัฒนาครู แล้วก็พัฒนานวัตกรรม เป็นจุดเริ่มต้นที่เราจะนำเรื่องของ Active Learning GPAS 5 Step เข้ามาสู่ห้องเรียนอย่างจริงจัง ส่งเสริมให้เด็กมีกระบวนการคิดออกแบบความคิดออกแบบนวัตกรรม เป็นนวัตกรที่สามารถกำหนดอนาคตของตัวเอง หรืออาชีพของตัวเอง โดยที่เขาเกิดทักษะเป็นจุดเริ่มต้นในการที่จะทำให้ประเทศของเรามีนวัตกรรม หรือมีนวัตกรที่เกิดจากตัวของเด็ก แล้วก็เกิดจากพื้นฐานรากฐานของท้องถิ่นทำให้ไปในเรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจนะคะ แล้วก็พัฒนาสังคมรวมถึงตัวของเด็กที่จะต้องเป็นต้นกล้านำไปสู่สังคมที่ยั่งยืนในอนาคตค่ะ จากตัวอย่างของบูธที่เราไปดูที่สิ่งที่ชอบมากที่สุดก็คือการที่เด็กได้สร้างผลิตภัณฑ์จากตัวความคิดของเขาและเพื่อนๆที่ร่วมกัน แล้วมาทำให้เกิดมูลค่าได้จริงๆ แล้วก็ทำให้เด็กนะคะสามารถที่จะคิดต่อยอดไปโดยที่ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน
ในกระบวนการจัดการเรียนการสอนนะคะในเรื่องของ Active Learning เราจะได้ยินคำนี้มานานมากแล้ว แต่ว่าในสิ่งที่เราปฏิบัติเป็นรูปธรรมเนี่ยนะคะด้วยกระบวนการของ GPAS 5 Step เนี่ยค่อนข้างจะเห็นเป็นรูปธรรมที่ทำให้คุณครูมีทิศทางที่ชัดเจนในการที่จะจัดกิจกรรมแบบ Active Learning ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญที่เด็กจะต้องเรียนรู้ในกระบวนการการจัดการเรียนการสอนในปัจจุบันเนี่ยนะคะเราจะเน้นในเรื่องของกระบวนการมากกว่าที่จะเน้นในเรื่องของเนื้อหาด้วยสิ่งต่างๆที่มันเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะคะความรู้ต่างๆเนี่ยมันมีมากมายเพราะฉะนั้นกระบวนการในการแสวงหาความรู้จึงเป็นเรื่องที่สำคัญในการจัดการเรียนการสอนด้วย Active Learning นักเรียนจะได้ฝึกในการค้นคว้าด้วยตนเองในการที่จะรู้จักคิดรู้จักวางแผนทำงานร่วมกับผู้อื่นตลอดจนเรื่องของการทำสื่อในการนำเสนอต่อสาธารณชนแล้วก็ประเมินสิ่งที่ตัวเองทำได้ด้วยตัวเขาเอง
ในวันนี้นะครับต้องขอชื่นชมกระทรวงศึกษาธิการโดยเฉพาะสพฐ.แล้วก็มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาเพราะวันนี้เป็นการตอบโจทย์หลักสูตรที่เป็นรูปธรรมและตอบโจทย์เป้าหมายการเรียนรู้ที่เป็นรูปธรรม เพราะหลักสูตรคือแผนการจัดประสบการณ์ให้กับผู้เรียน มาตรฐานการเรียนรู้คือความสามารถในการแสดงออกของผู้เรียน ในทุกมิติทั้งการคิดการตัดสินใจและการกระทำในวันนี้เราได้เห็นครอบคลุมครบทุกมิติ เป็นการตอบโจทย์หลักสูตรที่เราใช้มาหลายสิบปี แต่เพิ่งจะมายุคนี้เองนะครับที่ประสบความสำเร็จ แล้วอีกอย่างเราจะเห็นว่าแต่ละบูธผลผลิตของนักเรียนเนี่ยแตกต่างกันไม่เหมือนกัน อันนี้สะท้อนให้เห็นถึงพหุปัญญา ความฉลาดที่ต่างกัน แต่เราใช้กระบวนการเดียวกัน ในการสร้างความรู้สร้างผลผลิต ซึ่งสอดคล้องมากกับหลักสูตรและความเป็นมาตรฐานสากลนะครับ วันนี้ผมในฐานะกรรมการปฏิรูปประเทศด้านการศึกษา ขอชื่นชมกระทรวงศึกษาธิการ และมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาเป็นอย่างยิ่งผมได้คุยกับผู้บริหารหลายโรงเรียน หลายท่านจะกลับไปพัฒนาเชิงระบบเพื่อให้เด็กทุกคนเข้าถึงนวัตกรรม ไม่ใช่ทำนวัตกรรมมาโชว์นะฮะเด็กนักเรียนทุกคนต้องเข้าถึงนวัตกรรม แบบมีส่วนร่วมจะเดี่ยวหรือจะกลุ่มก็ได้ เป็นความคาดหวังฟังแล้วชื่นใจมากครับวันนี้
น้ำดื่มซาร่า เติมเต็มความสดชื่นในทุกวัน ก้าวผ่านทุกความท้าทาย ให้ทุกไลฟ์สไตล์ไปถึงจุดหมายด้วยน้ำดื่มสะอาด ผ่านกระบวนการผลิตที่ทันสมัยและได้มาตรฐานใส่ใจทุกรายละเอียด น้ำดื่มซาร่า ดื่มได้ทุกที่ทุกเวลา ให้คุณพร้อมลุยต่อในทุกวัน น้ำดื่มซาร่า ทุกหยดเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีกว่า น้ำดื่มซาร่า